ช้อนเหรอคะ อาหารเสร็จแล้วเหรอ จะเอาอะไร ไม่ทำอะไรก็ลอกขนมละ กินข้าวก่อนไหม
จานเด็กครับ
เตรียมจานก่อนไหมลูก เอาจานเอาช้อนไหมมิว มิวจานช้อนไหม ช้อนไหม ช้อนอ่ะ ของใครอ่ะ ของมาม่าหรือของพี่มิวเอาให้อาม่าลูก อาม่าเออ ให้อาม่าก่อนเนาะ วันนี้เราเตรียมตัวรับประทานอาหารนะคะ เตรียมพร้อมมากเลย อันนี้ถ้วยใครเอ่ย ถ้วยไว้ตักซุปลูก แหวนมาสนใจแหวนมากซะแล้ว
แหวน
ไม่เบานะเราอ่ะ ดูสิ โอ้โห ชอบใช่ไหมแหวนน่ะ ทำไมสวยขนาดนี้เนาะ
ไอ้มิวต้องมานั่งกลางว่ะ
ไม่เอาน้ำหนักไปดีเดียว
ไม่มามานั่งนี่ให้พวกมันไปนั่ง
มาก็
มาไม่ให้แหวนว้าย
เอานั่งมาดีเอาเอา
มาไม่ให้แหวนหรอก
เอาน้ำแข็งมา
<laughs> มิว มิว จะรัดทำไมเนี่ยไม่ต้องรัดก็ได้โตป่านนี้แล้วไม่ต้องรัดลูก
นี่
นี่ค่ะมีชามข้าวเด็กด้วยค่ะสำหรับมิวมิว
ให้พวกมันนั่งลูก
โอเค
ไม่มาเขานั่งโรงเรียน
เห็นไหมแม่บอกแล้ว
ไม่ได้นั่งลูก
เดี๋ยวรอกับข้าวมาก่อนโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะรอกับข้าวมาก่อนแล้วเราจะมารีวิวอีกทีอาหารเป็นอย่างไรบ้าง
นั่ง กลางเนี่ย
จะมาแล้ว
อะไรมาแล้ว
จะมาแล้ว
อะไรมาแล้วนะ
จอนจอนจอน
ช้อนช้อน ก็ช้อนของอันนั้นของเจ๊ไอรีนเขาไง เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมา กินของเรานะ รอเจ๊ไอรีนมาก่อนโอเคนะ หนูนั่งอยู่เฉยก่อนรออาหารมาโอเคเปล่า โอเคไหมคะ โอเคนะ